โอเคป่ะ
ยัง
เอ๊ะ
อ่าโทษโทษมา พี่นิวพี่นิว พี่นิวใส่คลิปให้
เงียบ
พี่ทำไมตัว อันนี้ตัวเมียนี่ตัวเมีย
ว่าไง
เรามีฟังได้ไหมไปมาเมื่อวันเสาร์เป็นไงบ้างมันดูปลอดภัย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ